เมื่อวานเนี่ยมีข่าวบอกว่า ทักษิณชินวัตรจะเดินทางไปเชียงใหม่ ไปไหว้บรรพบุรุษ คือถ้าทักษิณเดินทางไปได้ แล้วไม่มีคนปฐมพยาบาลไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือ เดินทางไปแบบปกติ แสดงว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยหนักใช่ไหมมีกำหนดการจะไปวันที่14มีนาถ้าอาการปกติแสดงว่าคณะกรรมการที่พิจารณาพักโทษทักษิณที่ใช้เงื่อนไขว่าอายุ70มีอาการป่วย วันนี้19อรหันต์ที่พักโทษ ต้องถูกฟ้องดำเนินคดีใช่ไหม14มีนาคมเราจะเห็นว่าคนป่วยวิกฤต ถ้าป่วยวิกฤตมันจะนั่งเครื่องบินไม่ได้ใช่ไหม เส้นเลือดตีบบ้างวิกฤตอย่างนู้นอย่างนี้บ้างสี่โรคนั้น คุณนั่งเครื่องบินเฉยๆเนี่ย มันก็จะเป็นอันตรายสำหรับผู้ป่วยหนักแล้ว เขารีบร้อนเกินกลับออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับมาอยู่บ้าน มันอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้เพราะมันโกหกมาตั้งแต่ต้นใช่ไหม มันมาถึงก็อยากไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนู่น สรุปแล้ว14มีนาเร็วกว่าที่คิด18กุมภาออกจากโรงพยาบาลตำรวจ14มีนาต้องการที่จะไปเยี่ยมญาติพี่น้องที่เชียงใหม่ เราจะเฝ้าดูว่าทักษิณชินวัตรจะนั่งรถเข็นไปหรือว่านั่งเตียงไปดีพี่น้อง วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าที่จะเดินทางไปไม่ได้ไปในนามตัวแทนรัฐบาล จะไปในฐานะหัวหน้าพรรคไปเจรจาเรื่องเศรษฐกิจและสังคมไปเจรจากับรัฐบาลกัมพูชาแต่ไม่ได้ไปในนามตัวแทนรัฐบาลไทยคุณเอาฐานะอะไรไปเจรจา วันนี้กลายเป็นว่ารัฐบาลชุดนี้กำลังจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะกิจเพราะดูแลเฉพาะทักษิณชินวัตรดูแลเฉพาะครอบครัวชินวัตร วันก่อนคุณภูมิธรรมก็บอกว่ายินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับให้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางมาเมืองไทย เสแมวพลโทภราดรสมาชิกพรรคเพื่อไทยออกมาบอกว่า ตอนนี้พรรคเพื่อไทยเตรียมการในการที่จะเดินเรื่อง กฎหมายนิรโทษกรรม และนิรโทษกรรมครั้งนี้ จะรวมคดียิ่งลักษณ์ชินวัตรเข้าไปด้วย เพราะบอกว่า ยิ่งลักษณ์ชินวัตร โดนคดีไม่ใช่ทุจริตคอร์รัปชันนิรโทษครั้งนี้ที่เพื่อไทยเป็นเจ้าภาพ จะรวมยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปด้วยเพราะยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนมาตรา157ไม่ใช่ทุจริตคอร์รัปชัน ยิ่งลักษณ์ชินวัตร ในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี มีองค์กรต่างๆมาทักท้วงบอกว่าคุณในฐานะนายกรัฐมนตรี คุณจะปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน คุณจะดันทุลังโครงการรับจำนำข้าวไปประเทศจะเสียหาย ยิ่งลักษณ์บอกว่าโครงการมันเดินต่อไปได้ ไม่ยับยั้งปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชัน คุณในฐานะผู้นำประเทศต้องมีความรับผิดชอบเหมือนกับคนทุจริตคอร์รัปชันใช่ไหม เสแมวมาบอกว่าการเดินหน้ารอบนี้นิรโทษรอบนี้ จะรวมคดี157ของยิ่งลักษณ์ด้วยเพราะเป็นคดีเล็กๆน้อยๆคุณปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันโดยที่คุณรู้อยู่แล้วเป็นคดีเล็กน้อยหรือไงเสแมว คุณเห็นการทุจริตคอร์รัปชันเห็นการโกงประเทศปล่อยให้ประเทศเสียหาย 1.3 แสนล้านบาทคุณบอกว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยเหรอในฐานะที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วคุณก็บอกว่าไม่เป็นไรหนีออกนอกประเทศไป กลับมาเดี๋ยวออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ เราเนี่ย คัดค้านการนิรโทษกรรม คดีทุจริตของนักการเมือง มาโดยตลอด เสแมวก็ย้อนเกล็ดบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่ทุจริตยิ่งลักษณ์โดนแค่157แล้วนิรโทษครั้งนี้เพื่อไทยจะไปจับมือกับก้าวไกลนิรโทษมอดมาตรา112ด้วย ถ้าออกนิรโทษกรรมพี่น้องยอมไม่ยอม เขานิรโทษบอก157บวก112พูดออกมาทิศทางเดียวกันเหมือนภูมิธรรมเวชยชัย เอาใจยิ่งลักษณ์ลืมไปว่าเอาใจยิ่งลักษณ์กลับมาด่าทักษิณไกลๆใช่ไหม มันเลียทุกหยดเลียทุกแผลมันเลยลืมไปว่ากูก็เลียทักษิณอยู่เหมือนกัน วันนี้รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เชิญทุกฝ่ายเข้าไปพูดคุยเรื่องแนวทางนิรโทษกรรม นี่ภูมิธรรมพูดเสแมวพูด กรรมการพรรคเพื่อไทยขยับทันทีดร.ชูศักดิ์สิรินิลอดีต อธิการบดีรามคำแหง เป็นประธานในการเดินเรื่องนิรโทษกรรมวันนี้เชิญทุกฝ่ายทุกสีแกนนำทุกฝ่ายเข้าไปพูดคุยว่าจะเดินแนวทางนิรโทษกรรมได้อย่างไร คุณจะนิรโทษกรรมให้ยิ่งลักษณ์ทั้งที่ยิ่งลักษณ์ยังไม่ได้เดินทางมารับโทษมันแตกต่างจากนักสู้คนอื่นนะ แตกต่างจากพันธมิตร แตกต่างจากกปปส.แตกต่างจากคปท.แตกต่างจากนปช.เพราะคนเหล่านี้ถูกบังคับโทษ คนเหล่านี้เขาเดินขึ้นศาล เขาไม่ได้หนีอย่างน้อยเขายังเคารพกระบวนการยุติธรรม เขาเดินขึ้นศาลคุณไม่เลยเดินขึ้นศาลคุณไม่รู้ความเจ็บปวด พี่น้องต่างจังหวัดต้องเสียค่ารถเดินทางมา มานั่งอยู่ในศาลตั้งแต่ 8:30 นยัน 17 นาฬิกา ฟังเสร็จเดินทางกลับ วันถัดมาอาทิตย์ถัดมาเดินทางมาอีก ใช้เวลาเกือบ 3-4 ปีถูกศาลตัดสินยกฟ้องเป็นผู้บริสุทธิ์แต่ยิ่งลักษณ์กับทักษิณหนีออกไปตลอดชีวิต สรุปแล้วรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจที่ช่วยทักษิณหรือยิ่งลักษณ์ชินวัตรเท่านั้นใช่ไหม มีแต่คุณหาช่องทางเอาผู้กระทำผิดไม่ให้ติดคุก เขาบอกว่ามันรวมทุกสีนั่นแหละกปปส.ก็จะได้พันธมิตรก็จะได้ ทวีสอดส่องก็บอกว่าถ้ายิ่งลักษณ์มาก็เดินตามกระบวนการทางกฎหมาย ยื่นขออภัยลดโทษได้ตามกฎหมาย ก็ตอนทักษิณมึงก็อ้างกฎหมายใช่ไหม เนี่ยเตรียมช่องทางไว้หลายช่องทาง ภูมิธรรมเสแมวพลโทพลดอนบอกว่า เตรียมนิรโทษกรรมในขณะทวีสอดส่องบอกว่าก็ขอสามารถขออภัยลดโทษได้ นี่ทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เพื่อครอบครัวชินวัตร สรุปแล้วรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลชินวัตรหรือรัฐบาลประเทศไทยกันแน่ คดี112ที่ทักษิณชินวัตรโดน มันมีความทำแม่งทำแม่งในกระบวนการอัยการ มันมีการไปแก้ระเบียบแก้กฎหมายอัยการพี่น้อง วันนี้ประกาศใช้ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้กฎหมายฉบับนี้มันทำแม่งทำแม่งกฎหมายบังคับการลงโทษทางวินัยกับอัยการรองอัยการสูงสุดและอัยการสูงสุดอัยการทั่วไปให้พิจารณาลงโทษได้ถ้าเป็นการพิจารณาใช้ดุลพินิจในการบังคับคดี ถ้าใช้ดุลพินิจผิด อัยการทั่วไปก็ถูกตั้งกรรมการสอบวินัย แต่ถ้าเป็นรองอัยการ และเป็นอัยการสูงสุดใช้ดุลพินิจในการสั่งไม่ฟ้องคดีอะไร ไม่ให้มีการดำเนินคดีทางวินัยคำสั่งนั้น แล้วคดีไหนมันไม่ใช้ดุลพินิจอ่ะพี่น้อง มันใช้ดุลพินิจทั้งหมดนี่เขียนกฎหมายมาป้องกันตัวเอง คดีใดที่รองอัยการสูงสุดและอัยการสูงสุด ใช้ดุลพินิจในการสั่งไม่ฟ้องไม่สามารถเรียกร้องตั้งกรรมการสอบวินัยได้ สอง นอกจากคำสั่งว่าถ้าเป็นดุลพินิจ ในการสั่งไม่ฟ้องแล้วไม่สามารถสอบวินัยได้ ต้องทำการสอบวินัยในขณะที่ดำรงตำแหน่งอัยการสูงสุดด้วยนะ ห้า ก่อนหน้านี้เขาจะสั่งฟ้องไม่ฟ้องส่วนใหญ่เขาจะสั่งวันสุดท้ายที่ตัวเองรับราชการอยู่ พอสั่งเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้เกษียณเอาผิดไม่ได้ หรือ ผมอยากจะพัก ผมสั่งไม่ฟ้องวันนี้พรุ่งนี้ผมลาออก หิ้วถุงขนมกลับบ้าน20 กิโล ความหมายคือว่าตามกฎหมายใหม่ไปสั่งสอบวินัยคนที่สั่งไม่ฟ้องไม่ได้นะ นี่มันกฎหมายอะไรครับ คุณเป็นอัยการแผ่นดิน คุณเขียนกฎหมายเพื่อป้องกันตัวเอง แต่ไม่ป้องกันประเทศอย่างนั้นเหรอ?